คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับชม line up รองเท้าวิ่ง Hoka ประจำปี 2025 นี้กันครับ เพียบ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บนะครับ คลิปนี้ก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นรองเท้าวิ่งนะรองเท้าวิ่ง line up ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เปิดตัวหรือว่าวางจำหน่ายในปีนี้ของแบรนด์ Hoka นั่นเองนะครับ ก็ น่าจะขาดไปแค่รุ่นเดียว <laughs> น่าจะขาดไปแค่รุ่นเดียวเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็เริ่มจากรุ่นที่ขาดไปแล้วกันนะครับ นั่นก็คือ ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวหาภาพมาใส่นะ Hoka Cielo X1 2.0 นะครับ เราเปิดต้นปีเนี้ยปี 2025 นะครับ Hoka เปิดเริ่มต้นปีเนี่ยด้วยรองเท้าวิ่งสุดซิ่งสุดแรงนะครับ อย่าง Hoka Cielo X1 2.0 นะครับ ซึ่งแน่นอนแฟน Hoka อย่างผมนะก็พลาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ จัดทันทีเลย เปิดตัวปุ๊บก็ซื้อเลยนะครับ ซื้อเลยนะครับ ซึ่ง ได้มาเนี่ยต้องบอกกันเลยว่ามันแบบ สวยซิ่งมากนะครับ แต่ว่าถ้าใครติดตามผมเคยดูคลิปรีวิวของผมเนี่ยจะรู้เลยว่า Cielo X1 2.0 เนี่ยเป็นรองเท้าวิ่งที่ผมวิ่งไม่ได้ <laughs> ผมวิ่งไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันค่อนข้างแบบไม่มั่นคงสำหรับผมนะ โดยเฉพาะผมที่เป็นคนที่มีอาการเท้าล้มนะครับ ใส่ Cielo X1 2.0 เนี่ยรู้สึกว่าวิ่งแบบไม่ได้จริงๆมันบิดถึงขั้นที่ผมทำมีมแบบใส่สลับข้างอ่ะเพราะนั้นก็เลยแบบเป็น Hoka ที่แบบน่าจะเป็นรุ่นแรก ๆ เลยด้วยอ่ะที่แบบรู้สึกว่าใส่ไม่ได้วิ่งไม่ไหวจริงๆนะครับ แล้วก็วิ่งได้ประมาณ 20 กิโลอ่ะ 20 นิดๆใช้ไปประมาณ 20 กว่ากิโลอ่ะก็ส่งต่อมันก็เลยไม่อยู่ในนี้นะ ก็เลยรู้สึกว่า เสียดายนะครับ เสียดายที่มันแบบความมั่นคงความบิดล้มในมันเยอะไปนะครับ ก็แต่จะพูดถึงแล้วกันว่ามันเป็นรองเท้าวิ่งที่ซิ่งแล้วก็แรงดุโหดที่สุดอีกคู่หนึ่งของปีนี้เลยนะครับสำหรับเจ้า Hoka Cielo X1 2.0 เอาเท่านี้แล้วกัน เพราะว่าไม่มีนะอ่ะ ทีนี้มาเข้าเรื่องของเรานะครับ ทีนี้ไม่ได้เรียงตามลำดับการเปิดตัวแล้วนะ เรียงลำดับตามการใช้งานเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากการวิ่งแบบ easy recovery นะครับ easy recovery ผมมาที่คู่นี้ก่อนเลย Hoka Bondi 9ครับ Hoka Bondi 9 Hoka Bondi 9 นั่นเองนะครับ นี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เปิดตัวตามหลังมาจาก Cielo X1 2.0 นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นรองเท้าสาย Max Cushioning นะครับ สาย Support โดยตรงของทาง Hoka เลยนะครับ คู่นี้บอกเลยว่าผมใส่บ่อย ใส่บ่อยจริงๆ คือหน้าตามันดี เนาะหน้าตามันดีสวยนะครับ Feeling คือ support แบบขั้นสุดอะนุ่มสบายแล้วก็การตอบสนองก็ทำได้ดีนะครับ เพราะว่าตัวพื้นโฟมชั้นกลางเนี่ยเขาใช้เป็นโฟม EVA ที่ขึ้นรูปแบบ Super Critical เนาะเพราะฉะนั้นมันจะได้ทั้งความนุ่ม แล้วก็มีการเด้งตอบสนองได้ดีเยี่ยมต้องถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับ Bondi 9นะครับ คู่นี้ต้องบอกกันเลยว่าอีกอย่างหนึ่งนอกเรื่องนิดนึงเนาะผมได้ไปร่วมงานเปิดตัว Bondi 9นะครับที่ Central World อะแล้วก็เขาจะมีให้เลเซอร์ชื่อ เลเซอร์ชื่อ เชื่อไหมว่า ไอ้คลิปเลเซอร์ชื่อที่ไม่พูดไม่อะไรเลยอะเลเซอร์ชื่อลงบนรองเท้าเนี่ยคลิปนั้นล้านวิวอะเป็นคลิปรีวที่แบบแต่ล้านวิวนะครับซึ่งคลิปรีวผมเนี่ย แทบไม่มีแสนวิวด้วยซ้ำนะแต่คลิปสกรีนชื่อลงบน Bondi 9เนี่ย1,200,000 วิวอ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบผูกพัน <laughs> แล้วรู้สึกแบบรักมัน <laughs> รักมันด้วยความคุณภาพของรองเท้าด้วยนะแล้วก็รวมไปถึงตัวหน้าตาดีไซน์เนี่ยบอกเลยว่าคู่นี้ใส่สบายนะครับใครที่กำลังมองหารองเท้าที่เป็นแบบสาย support นะ cushioning จัดๆเลยนะดีมากๆสำหรับปีนี้เนี่ยผมว่า Hoka Bondi 9เป็น เบอร์ต้นๆเลยของปีนี้นะคนที่น้ำหนักเยอะต้องการรองเท้า support แข้งขาเข่าเนี่ยผมเชียร์คู่นี้เลยนะเริ่มต้นกันด้วยที่ Hoka Bondi 9 Bondi 9นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เร็วขึ้นมาหน่อยเป็น Daily Trainer นะครับสายวิ่งแบบทุกวัน วิ่งออกกำลังกายวิ่งเก็บ mileage วิ่งโซน2วิ่งอะไรเงี้ยครับเป็น Daily Trainer นะก็มาที่รุ่นนี้ครับ Hoka Clifton 10 ครับหรือว่า Clifton 10 นั่นเองนะครับ มี 2 รุ่นนะแต่เอา Clifton ก่อน Clifton เนี่ยมีการปรับปรุงที่ชัดเจนเลยก็คือเรื่องการปรับ drop นะครับจากก่อนหน้านี้ทุกรุ่นของ Clifton ก่อนหน้าจะเป็น drop 5นะครับมาในรุ่น Clifton 10 ปัจจุบันเนี่ยจะมีการปรับส้นเท้าสูงขึ้น 3 มิลนะครับเพราะฉะนั้น drop จาก drop 5 ก็กลายเป็น drop 8นะครับทำให้ตัว Clifton 10 นะครับเป็นรองเท้าวิ่งที่ หนานุ่ม support มากขึ้นนะครับผมว่า support แทบจะใกล้เคียงกับ Bondi เลยแต่ Bondi ก็ support กว่านุ่มกว่าชัดเจนแหละแต่ Clifton 10 รอบเนี้ยก็คือ support ขึ้นนะครับที่สำคัญคือพอ drop มันสูงขึ้นนะครับบวกกับเทคโนโลยี Smooth Meta Rocker ของเขาเนี่ยมันทำให้คู่นี้ลื่นไหลวิ่งเพลินวิ่งสบายมากนะครับ เพราะฉะนั้นเหมาะอย่างยิ่งครับสำหรับคนที่กำลังมองหารองเท้าที่เอาไว้ใช้วิ่งทุกวันซ้อมทุกวันวิ่งสบายสมกับคำว่า Daily Trainer เนี่ยเชียร์เจ้า Hoka Clifton 10 เลยนะครับบอกเลยว่านุ่ม smooth ไหลลื่นมากๆนะแต่ ไปต่อเนื่องเลยแล้วกันครับกับ อีกรุ่นหนึ่งที่เป็น Daily Trainer สำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนนะครับนั่นก็คือ Hoka Arahi 8 นะครับผมทำคลิปเปรียบเทียบ 2 รุ่นนี้ไว้แล้วนะลองไปรับชมได้นะครับแต่ทีนี้ผมหยิบมา Daily Trainer อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็ออกในปีนี้เหมือนกันนะครับ Arahi 8 จุดที่น่าสนใจของปีนี้ก็คือปรับเฟรมใหม่เฟรมที่ support เท้าเนี่ยจาก J frame เป็น H frame นะครับเพราะนั้นมั่นคงผมว่าความมั่นคง support เท้าล้มเท้าแบนยังดีเหมือนเดิมแต่ใส่ง่ายใส่สบายขึ้นนะครับอาการดันฝ่าเท้าดันอุ้งเท้าดันข้อเท้าเนี่ยบางคนโดยเฉพาะผมเนี่ยกันเนาะผมเป็นคนที่เท้าล้มแต่ไม่ค่อยชอบใส่รองเท้าที่มี support เท้าล้มเพราะว่ามันเมื่อยแต่ Arahi 8 เนี่ยในทั้งหมดนี้นะในทั้งหมดที่วางอยู่ตรงเนี้ย Arahi 8 เป็นรองเท้าที่ผมใส่บ่อยที่สุดนะครับเพราะรู้สึกว่าใส่สบายหน้าเท้าตัวนี้เป็นหน้าเท้าดีแต่ก็รู้สึกว่ากว้างผมเป็นคนที่หน้าเท้ากว้างนะครับใส่ตัวหน้าเท้าดีได้เนี่ยกำลังดีเลยสบายเลยนะครับเพราะฉะนั้นในสาย Daily Trainer ก็เลือกเลยคุณจะชอบ Clifton 10 หรือจะชอบ Arahi 8 นะครับชอบนุ่ม support หน่อยนะครับก็จะไป Clifton นะครับเน้นความมั่นคงก็ไปที่ Arahi 8 นั่นเองนะครับ Daily Trainer ไปแล้วนะของ Hoka ปีนี้นะครับ คู่ต่อไป support แล้วซ้อม Daily ชิวๆแล้วนะครับต่อไปแรงขึ้นมาหน่อยซ้อมทำความเร็วนะครับแล้วก็เป็นรุ่นล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวเลยนั่นก็คือ Hoka Mach X3 นะครับ Mach X รุ่นที่ 3 นั่นเองนะครับ Mach X รุ่นที่ 3 เนี่ยก็ปรับปรุงเช่นเดียวกันนะครับตัวโฟมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความหนานุ่ม support มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ยังสามารถเร่งความเร็วได้นะครับด้วยรูปทรงของตัวการออกแบบนะครับที่เป็น Meta Rocker นะครับแล้วก็มีตัวแผ่นเนาะเป็นแผ่นไนลอนนะครับแผ่นเป็นตัวแผ่นพลาสติกอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับมีความเขาเรียกว่ากลิ้งผลักสูงเลยซึ่งดีไซน์มันคล้ายๆกับรุ่นแข่งที่จะไปว่ากันต่อไปนะดีไซน์การออกแบบเนี่ยมันออกแบบมาเป็นตัวซ้อมของ Rocket X3 เลยครับทั้งรูปทรงโฟมเห็นไหม หน้าตาผมว่าคล้ายกันมากอ่ะแต่ว่าหนากว่าแล้วก็รูปทรงโฟมคล้ายกันนะครับตัวโฟมใช้2ชั้นเนาะด้านบนเป็นตัวโฟมที่เป็น PEBA เนาะ PEBA ที่มีความนุ่มเด้งเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ส่วนด้านล่างก็จะเป็น CM EVA ที่มีความแน่น firm แล้วก็ ช่วยในเรื่องความทนทานด้วยเพราะว่าเป็นรองเท้าซ้อมนะครับที่สำคัญคือมันวิ่งได้หลากหลายวิ่ง long run ก็ได้นะครับวิ่งยาววิ่ง LSD ผมว่าวิ่งได้นะครับรวมไปถึงซ้อมทำความเร็วนะครับวิ่ง tempo คู่นี้ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะนั้น Hoka Mach X3 รุ่นนี้ตอบโจทย์นะครับในการซ้อมที่แบบเน้นเรื่อง performance ขึ้นมานะครับจากที่ Clifton กับ Arahi เนี่ยเน้นชิลๆสบายๆมือใหม่ได้ใช่ไหมครับ Mach X3 ก็จะเป็นเรื่องการซ้อมที่เน้น performance ขึ้นมาซึ่งทำได้ดีมากๆสำหรับปีนี้นะครับกับเจ้า Hoka Mach X3 นั่นเอง หลังจาก Easy ซ้อมชิลซ้อมเร็วมาถึงวันแข่งครับวันแข่งโอ้โหคู่นี้ผมอยากจะ spoil เหลือเกินอยากจะ spoil ว่ามันเป็นรองเท้าที่แบบ น่าจะเป็น best of the year ของผมปีนี้นะทำไมถึงบอกน่าจะนะครับเพราะว่าอันดับแรกก่อนเลยนะผมรู้สึกว่า Rocket X3 เนี่ยใส่สบาย ใส่สบายมั่นคงนะครับมั่นคงแล้วก็ใส่สบายมากเทียบกับรองเท้าวิ่ง Super Shoes ในค่ายอื่นๆที่ออกปีนี้นะผมยกให้ Rocket X3 เนี่ยใส่สบายที่สุดนะครับในความสบายนะครับมันก็ยังมีความแรงความซิ่งอยู่นะครับด้วยตัวการออกแบบที่ใช้โฟมเป็น PEBA 2ชั้นนะครับแต่ว่าใช้เขาเรียกว่าความหนานุ่มความเด้งเนี่ยไม่เท่ากันนะครับส่วนใกล้เท้าเนี่ยจะนุ่มกว่านะครับแล้วก็แผ่นคาร์บอนเนี่ยแบบ wing carbon plate นะครับมันจะเป็นแผ่นแบบหนาเต็มพื้นนะครับเป็นแผ่นเต็มพื้นเลยแล้วก็มีตัว wing ขึ้นมาประคองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากความสบายแล้วเนี่ย Rocket X3 ยังได้เรื่องความมั่นคงด้วยนะครับเทียบในปีนี้นะผมว่า Rocket X3 รู้สึกว่าเป็นรองเท้าวิ่ง Super Shoes หรือว่า Racing Shoes ที่มั่นคงที่สุดนะครับ แล้วเรื่องหนึ่งที่พัฒนามาก็คือเรื่องน้ำหนักประมาณ 200 กรัม 200 นิดๆนะครับซึ่งเบามากนะครับขณะที่ความเด้งดีดก็ยังมีนะครับเพราะฉะนั้น Rocket X3 เลยเป็นรองเท้าวิ่งที่แบบผมประทับใจมากแล้วก็จะพามันไปบางแสน42ด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปรีวิวหลังฟูลอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแต่บอกนะตอนนี้เลยว่าครบเครื่องคือใส่สบายมั่นคงกลิ้งไหลส่งดีดเด้งครบ Rocket X3 ครับสำหรับรองเท้าแข่งของ Hoka ในปีนี้ครับ และก็แน่นอนครับจุดแข็งจุดเด่นของแบรนด์ Hoka อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องวงการ trail นั่นเองนะครับผมก็ต้องพูดถึงรองเท้า trail สักครู่นะครับ และนี่ก็คือ Hoka Mafate 5 ครับ Mafate รุ่นที่ 5 นั่นเองนะครับมีรีวิวไปแล้วหมายถึงว่ารีวิว unbox ไปแล้วนะครับแต่ว่านะที่ผมถ่ายคลิปนะตอนเนี้ยผมยังไม่ได้เอาไปลองวิ่งเลยซึ่งมีแผนจะเอาไปใช้ในงานเขาใหญ่ X Trail นะครับในวันที่ 19 ตุลาคมนะครับซึ่งเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นรองเท้า trail ของ Hoka ที่เพิ่งเปิดตัวในปีนี้นะครับ Hoka เปิดตัวรองเท้า trail ในปีนี้ได้น่าสนใจหลักๆก็คือ 2 รุ่นนะครับก็คือ Hoka Mafate X Mafate X นะครับอีกรุ่นหนึ่งที่มีแผ่นคาร์บอนก็จะเน้นแบบความเร็วเน้น speed เรื่อง performance นะครับแล้วก็ Mafate 5 เปิดตัวตามมานะครับก็จะเป็นรองเท้าที่สายแบบเทคนิคอลเลยนะครับก็มีการปรับปรุงให้มีความหนานุ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตัวดอกยาง Vibram Mega Grip เนี่ยก็จะเป็นดอกยางที่มีความสูงขึ้น 5 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็สวยณวันที่ออกณวันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยมีสีชมพูออกมาแล้วด้วยนะเรียกได้ว่าผู้หญิงชมพูก็ได้ผู้ชายสีน้ำเงินก็ได้หรือว่าผู้ชายชอบสีชมพูแบบผมก็ไม่แปลกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมเอาไปลองวิ่งถนนมาบอกเลยว่าโคตรนุ่ม ตอนแรกคิดว่าดอกยางแบบหนาขนาดเนี้ย คิดว่าวิ่งถนนคงแบบแข็งแหลมสะเทือนแน่เลยปรากฏว่าวิ่งถนนก็ support ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นสาย trail ผมเชียร์เลยใครที่กำลังมองหารองเท้า trail ดีๆเน้น support ทาง technical หรือว่าทางเรียบผมว่าก็วิ่งได้เพราะว่าสนาม trail เมืองไทยก็จะมีทางถนนทางดำเยอะนะครับเชียร์คู่นี้เลย Hoka Mafate 5นะครับหนานุ่ม support แน่นอน
โหนุ่มมากครับ นุ่มมากเกาะอยู่เอาอยู่ทุกเส้นทางครับเมื่อกี้ถนนลื่นถนนเปียกหินลอยหินกรวดเอาอยู่หมดเลยครับ ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไปได้ทุกที่
โอ้มีคนอยู่เยอะ
และก็แน่นอนครับจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของแบรนด์ Hoka ก็คือเรื่องไลฟ์สไตล์ครับรองเท้าที่เป็นแบบแนว lifestyle sneaker นะครับเรียกได้ว่าผูกกันเนาะผูกกันระหว่างรองเท้าวิ่ง trail Hoka เนี่ยชอบเอารองเท้าวิ่ง trail เอามาแบบ collab หรือว่าเอามาทำเป็นแบบรองเท้า sneaker รองเท้าไลฟ์สไตล์นะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับแต่อันนี้คือพิเศษนิดนึงก็คือเป็นการ collab ระหว่าง Hoka กับแบรนด์ Certify นะครับนี่คือ Hoka X Certify Mafate 4 Speed Light นะครับคู่นี้ ถ้าพูดถึง Mafate 4 Speed เนี่ยก็เป็นรองเท้าที่แบบ รองเท้า trail อ่ะเนี่ยพื้น trail Vibram เลยนะครับแต่ของ Hoka เนี่ยในหมวดหมู่ตัวเนี้ยผมคิดว่าน่าจะนำจัดเข้ามาเป็นรองเท้าไลฟ์สไตล์มากกว่านะครับเพราะนั้นครบแล้วรองเท้า Easy รองเท้า Daily รองเท้า Performance ซ้อมความเร็ว รองเท้าแข่ง รองเท้า trail และนี่ครับวันไหนอยากเที่ยวหล่อๆ เท่ๆ มีสไตล์ก็ใส่คู่นี้ไปเลย Hoka X Certify นะเพราะนั้นคู่นี้บอกเลยว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมชอบมากใส่สบายพื้นโฟมชั้นกลางของเขาเนี่ยคือใส่แล้วรู้สึกว่ายืนเดินได้นานๆไม่มีปัญหาเลยนะครับเพราะนั้น ความ glam ของเขาด้วยความบูติกของเขาเนี่ยที่มัน X กับ Certify นะครับตอนนี้อาจจะหาซื้อไม่ได้นะครับแต่ว่ามันก็ยังมีรุ่นที่เป็น Mafate 4 Speed Light วางจำหน่ายอยู่ซึ่งสีสวยมาก สีมีทั้งแบบรุ่น LT ที่เป็นสีแบบ สีขาวดำสีเขียวมีสีชมพูสีโบนแบบนี้ก็มีเนาะสีดำก็มีสีเทาสีใหม่ที่เป็นสี charcoal สวยมากๆเลยก็ลองไปหาดูได้นะครับที่ Hoka Experience Store นะครับทุกสาขานะครับใครอยากได้อยากเท่อยากหล่อแล้วที่สำคัญคือใส่สบายมากก็จัดไปเลยกับ Hoka Mafate 4 Speed นั่นเองนะครับ ครบถ้วนไหมครบนะครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Support Easy Max Cushioning Daily วิ่งชิวๆวิ่งสบายๆ City Run มีให้2คู่ครับ Clifton 10 Arahi 8 นะครับเน้น Performance ซิ่งขึ้นมาหน่อยมี Mark X ครับวันแข่ง Rocket X3 ครับไปวิ่ง trail Mafate 5 ครับและแน่นอนใส่เที่ยวหล่อๆ ไปที่ Mafate 4 Speed Light นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็น รองเท้าวิ่งเรียกได้ว่าเป็น line up รองเท้าวิ่งของ Hoka นะครับประจำปี 2025 นะครับเรียกได้ว่าน่าสนใจทุกรุ่นเลยอย่างที่บอกครับผม ไปไม่ไหวกับ Zero X1 2.0 รุ่นเดียวเท่านั้นเลยนะครับที่เหลือนี่อยากจะบอกว่าใส่บ่อยทุกคู่แล้วก็ชอบมากๆเลยนะครับก็เผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับก็จะได้แบบเฮ้ยให้ดูนะครับว่า line up ของปีนี้ของ Hoka เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับหากใครมีคำถามเกี่ยวกับรองเท้าวิ่ง Hoka ทั้งหมดนะครับที่ผมยังไม่ได้พูดนะครับก็ลองไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้ที่เคยรีวิวไว้แล้วหรือว่าลองคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับหรือเพื่อนๆคนไหนที่เคยใช้ เนี่ยกี่คู่วะ1 2 3 4 5 6 7 คู่นี้ใครที่เคยใช้7คู่นี้นะครับลองมาคอมเมนต์ให้ดูแล้วกันครับว่าชอบไม่ชอบยังไงรู้สึกยังไงบ้างไม่ชอบตรงไหนนะครับก็เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาดูในคลิปนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปละนะครับอย่าลืม Subscribe ติดตามด้วยแล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครเพื่อนจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับสวัสดีครับ